ฮะอีกแล้วกู วันนี้ต่อยาวเลยฮะ อาจารย์ครับสาธุสาธุไว้อาจารย์ อ่ะ เปิดแล้วเนาะ ทำความสะอาดท่อไอเสีย ถ้าใครฝึกอานาปานสติเนี่ย นะ ตื่นเช้ามาบางทีเอาน้ำ ล้างได้ ส่วนหลวงตามันเลยเกิดความเคยชิน นะ ทีนี้จะพูดถึงเรื่องสภาวะ ของอานาปานสติให้ฟัง ว่าเป็นยังไงผู้ฝึกอานาปานสติจะได้รับเวทนาหรือผลยังไง นะ ผู้ใดฝึกอานาปานสติจะเกิดสภาวะหลายอาการมาก นะ หนึ่งนะ จะรู้สึกตึงๆหัว เป็นใหม่ๆถึงขั้นปวดหัว ตรงท้ายทอยเนี่ยจะชาๆตึงนะถ้าตึงมากๆเนี่ยความคิดจะไม่มีเลย คิดอะไรไม่ออก นี่ประการที่หนึ่ง นี่เริ่มมีกำลัง นะ คนไม่เคยฝึกไม่เคยเป็นก็จะรู้สึกว่าผิดปกติ นะ หูก็จะอื้อๆนะ ตาจะผ้ามัว นี่คือสภาวะ อย่างหนึ่งของอานาปานสติ และความละเอียดมันเป็นเพราะอะไร มันถึงหัวตึง หูเนี่ยบางทีได้ยินเสียง เหมือนกับอะไรอ่ะเหมือนกับเสียงเครื่องไฟมันหอนหรืออะไรเงี้ย เพราะ กำลังของฌานเนี่ยที่เราเจริญฌานด้วยอานาปานสติเนี่ย มันจะไปควบคุมเส้นประสาท และสมอง คือมันจะปรับสภาวะใหม่ ซึ่งเราไม่เคยฝึกไม่เคยอันนั้นมา ฮะ กำลังถ้ามันมีแล้วมันจะชา มันจะตึงๆฮะ นี่สภาวะอย่างหนึ่ง อย่างที่สองประการที่สอง บุคคลที่ฝึกอานาปานสติ ที่ ลมเริ่มมีกำลัง หรือกำลังฌานกำลังของการเจริญฌาน มีกำลัง ข้างหลังเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกับมีแผ่นอะไรบางๆมีความร้อนนิดๆนะ อยู่ด้านหลัง เราเนี่ย นะ นี่ ก็เกิดจากกำลัง ของสมาธิของฌานนี่จะแผ่ซ่านไปถึงด้านหลัง นะ บางทีเนี่ยจะเป็นเส้นโดยเฉพาะอยู่ข้างซ้าย จากอันนี้ลงไปนะ นี่ประการที่สอง อย่าตกใจนะ เหมือนมันมีอะไรเป็นทึบๆอยู่ข้างหลังนะ ประการสำคัญอีกประการหนึ่งประการที่สาม หน้าอกจะจุก แน่น มา และจะรู้สึกเหนื่อยๆ หายใจกระท่อนกระแท่น เหมือนตัวเองอาจจะเป็นความดันหรืออะไรเงี้ยหน้าอกจะแน่นๆเหมือนมีอะไรยืดอยู่ตามไหล่ นะ ลมก็จะร้อนๆแสบจมูกก็มีบางคน จมูกนี่แสบเลยบางที่หายใจออก รูเดียว จมูกข้างเดียว มา เริ่มมีกำลังหนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้น ลมหายใจเนี่ยถ้ามีกำลังแล้ว บวกกับสติเนี่ย จะหนักหน่วง พิเศษ แค่หายใจเข้านิดๆก็มีปฏิกิริยาต่อร่างกายมากมาย ถ้ามีกำลังนะ เริ่มแล้ว บางคนร้อนข้างใน ร้อนตรงหน้าอกนะ ร้อนภายในนะ ร้อนมากลมหายใจยังกระท่อยเสีย บางคนเนี่ยถึงขั้นมีเลือดออกได้ เลือดออกได้นะ อย่าตกใจ นะ คือกำลังของฌานเนี่ยของอานาปานสตินี่จะแผ่ซ่านไปทุกอนู ยิ่งมีกำลังมากๆร่างกายเนี่ยจะแน่นตึงเป๊ะเลยเพราะเราฝึกใหม่ๆเรายังปรับ สภาวะไม่เป็นปรับลมไม่เป็น นะ อานาปานสตินี่มีผลต่อร่างกายมาก มีผลต่ออารมณ์มาก ทีนี้เมื่อมันมีกำลังขึ้นมามากๆเนี่ย เมื่อมีสิ่งใดกระทบเนี่ย อารมณ์จะรุนแรงกว่าปกติเป็นร้อยเท่า นิดเดียวก็ไม่ได้หัวใจจะตุ๊บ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 ถ้าไปกระทบอารมณ์ ฮะ ความร้อนก็จะพุ่งขึ้น <laughs> เราก็จะเห็นโทษของ